สวัสดีครับพบผมครูเอกนะครับประจำทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องแลกเปลี่ยนรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับเจอกันเป็นประจำทุกวัน 7 นาฬิกาทางช่อง YouTube ครับผม วันนี้เป็นเลขกลุ่มที่ขอมาทางช่อง YouTube เช่นเคยนะครับกลุ่มเลขวันนี้ก็คือกลุ่ม 4178 นะครับ 4178 ครูเอกตั้งชื่อว่าสื่อสารหนักแน่น จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมารับฟังรีวิวกันนะครับก่อนอื่นเราก็พูดถึงที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้นะครับประกอบไปด้วยเลขคู่นะถ้าใครอยากดูย้อนหลังก็ กลับไปดูที่ช่องครูเอกได้นะก็จะมีคู่ 1441 นะครับ 1771 แล้วก็ 7887 นะครับผม แล้วก็ในกลุ่มเลขเนี่ยนะครับก็จะมีเลขกลุ่ม 3 ตัวนะครับที่ครูเอกทำไว้แล้วก็มีนะในกลุ่ม 4 ตัวนี้ก็จะเป็นกลุ่ม 417714 แล้วก็ 178871 นะครับเลขคู่และ 3 ตัวครูเอกทำรีวิวแบบภาพรวมนะกลับไปดูย้อนหลังได้แต่ว่าไม่ได้ fix เรื่องของตำแหน่งถ้าจะ fix ตำแหน่งเราต้องมาดูเลข4ตัวนี้นะครับมา กลุ่มเลขนี้ครูเอกตั้งชื่อว่า สื่อสารหนักแน่นแน่นอนว่าพูดถึงวิธีการถ่ายทอดแนวคิดการตัดสินใจอะไรพวกนี้นะครับหรือการ ส่งต่อข้อมูลไปให้คนอื่นนะส่วนใหญ่จะเป็นความจริงจังเพราะนั้นขอพูดถึง4ตัวท้ายก่อนนะครับส่วนใหญ่ครูเอกก็พูดถึง4ตัวท้ายก่อนเป็นประจำอ่ะพูดถึง4ตัวท้ายนะครับลงท้าย4178นะคนลงท้ายเลข8ครับจุดเด่นอยู่ที่ ไหวพริบดีนะครับ กล้าได้กล้าเสียมีความต้องการในใจ แล้วก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจสูงนะครับ ห้าวหาญใจกว้างนะครับ ไม่ค่อยกลัวอะไรอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเปิดรับเรื่องต่างๆในชีวิตอยู่เสมอๆเป็นคนที่ค่อนข้างจะเปิดกว้างคือกล้าคิดกล้าตัดสินใจแบบใจใหญ่มากๆนะครับประมาณนี้นี่คือจุดเด่นแต่จุดด้อยแน่นอนว่าเพราะความเป็นคนใจใหญ่การเปิดกว้างยอมรับทุกสิ่งแน่นอนว่าสิ่งที่คุณเจอมันก็ต้องเยอะแยะมากมาย เรื่องคุณก็จะเยอะอยู่ในหัวคุณอะเรื่องเยอะแต่แปลกอยู่นิดนึงตรงที่ว่าคนเลข8เนี่ยจะไม่ค่อยเป็นลักษณะของความเครียด คือเรื่องเยอะก็จริงแต่รู้สึกว่าเรื่องไหนเข้ามาก็ทำเรื่องไหนเข้ามาก็ทำทำไปเรื่อยๆ passion เยอะ <laughs> ไม่ค่อยรู้สึกว่านั่นเป็นอุปสรรค มันเหมือนจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นความท้าทายมันต้องลองอะไรเงี้ยต้องลองนี่ข้อเด่นข้อด้อยที่มันอยู่ในทีกันนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าถ้าคุณใช้ท้าย8คุณเจอเรื่องเยอะอยู่แล้ว แต่คนท้าย8ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยสนเท่าไหร่ก็เอาเลย <laughs> นะครับประมาณนั้นนี่คือคนท้ายเลข8ใจค่อนข้างใหญ่แต่ตำแหน่งต่อมาแนวคิดพอตัวตนเป็นแบบนี้แต่แนวคิดดันเป็นเลข7เมื่อไหร่ที่โฟกัสเรื่องไหนนะครับหรือโฟกัสหรือเลือกเรื่องอะไรมาทำคุณจะตั้งใจมาก ตัดสินใจว่าค่อนข้างจะเด็ดขาดอ่ะคู่นี้เป็นเลขคู่มิตรด้วยคู่มิตรเกี่ยวกับการบริหารการปกครองการดูแลการแบบอะไรมาเอาหมดอะไรเงี้ยเป็นคนที่เปิดกว้างทุกเรื่องก็จริงแต่พอเรื่องไหน คือเหมือนคนจะไปลง detail กับทุกเรื่องที่คุณรับมา อาศัยเต็มที่เลยจะต้องยังไงยังไงยังไงนู่นนี่นั่นอะไร คือถามว่าเรื่องเยอะไหม คือเป็นคนมากความไหมอย่างเงี้ย ก็ระดับหนึ่งถือว่าเป็นคนมากความระดับหนึ่ง แต่ถามว่าถึงขั้นละเอียดแบบยิบยิบเลยไหมก็ไม่ขนาดนั้นแต่คือเหมือนกับแบบว่าเวลาเราสมมติหัวหน้าคน7-8หัวหน้ามา คนที่เป็นลูกน้องที่ต้องรายงานก็ต้องรายงานทุกเรื่องนะ เขาก็จะฟัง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  แต่ถามว่าเขาจะจี้อะไรมากมายไหมก็ระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้จี้อะไรเยอะแยะ แต่ถ้าอีกเลขหนึ่งนะสลับจากเลข8เป็นเลข7อย่าง7 7อันนี้จี้แน่ <laughs> แต่ถ้าเป็น78นี่คือโอเคอ่ะพูดมาพูดมาอ่ะผมฟังอยู่อะไรเงี้ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบจริงจังกับทุกเรื่องที่เปิดใจรับเข้ามานะครับบอกเป็นคนจริงจัง ตำแหน่งต่อมาการถ่ายทอดเป็นเลขหนึ่งเมื่อเขารู้สารหรือรับสารหรือทำอะไรอย่างตั้งใจแล้วเนี่ย หรือได้เรื่องอะไรมาจะทำเนี่ยเขาพุ่งเป้าว่าจะต้องอย่างนี้จะงี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ประมาณนี้178จึงเป็นคนที่พุ่งเป้าอะไรไปที่โฟกัสไหนสิ่งนั้นต้องได้ทำต้องได้เกิด แล้วกลุ่มนี้ตำแหน่งทำงานเป็นเลข4คือการสื่อสารเพราะฉะนั้นรับอะไรมาต้องสื่อสารแบบนั้น ต้องเป็นแบบนั้นต้องได้แบบนั้น เพราะฉะนั้นคนที่มี contact ที่มันเป็น417คือส่วนใหญ่แล้วหนักแน่นชัวร์ ไม่เคยคือคำว่าบิดพลิ้วเนี่ยมีน้อยแต่ถ้าเกิดอันนี้พูดถึงคนดีๆนะแต่ถ้าพูดถึงคนไม่ดีอย่างเงี้ยคนไม่ดีคนที่แบบขี้โกหกแต่ดันใช้เลขกลุ่มนี้ ทุกคำที่ออกจากปากนั่นคือเป้าของเขาเป้าของเขาไม่ได้อยู่ที่ตัวเนื้อหาแต่เป้าของเขาอยู่การโกหก ถ้าเป็นคนไม่ดีนะอันนี้พูดในถึงคนเป้าของเขาอยู่ที่การโกหกเป้าหมายของเขาเพราะฉะนั้นคำที่พูดออกมาต้องระวังแบบสุดๆอ่ะ ไม่รู้มันใช่หรือจริงหรือเปล่า อันนี้คือผมให้แยกกันนะระหว่างคนดีกับคนไม่ดีนะแต่ถ้าเป็นคนดีก็คือเรื่องไหนที่เขาโฟกัสและเขาอยากจะถ่ายทอดหรือสิ่งที่เขาอยากจะทำหรืออยากจะพูดออกไปเนี่ยมันคือความจริง มันได้ไม่ใช่ความจริงมันต้องเป็นความที่แบบว่าต้องได้ตามนั้น รับสารมาอย่างเช่นคำพูดนี้สมมติว่า นาย A มอบหมายงานให้นาย B ผมมุดได้รับมาไปบอก A นะ ว่าฉันมอบหมายงานให้เขา ไปบอก B นะว่านาย A มอบหมายงานให้นาย B สมมุติเราเป็นคนรับสารจากเป็น 4178 เราไปพูดกับนาย B อย่างเงี้ย นะครับเราก็จะบอกว่านาย A นาย A คนชื่อ A อ่ะเขามอบหมายงานให้เธอ ก็พูดกับนาย B ตรงๆแล้วมีนาย C นาย D นายอะไรอยู่ด้วยกัน ไม่พูด พูดอย่างเงี้ยสื่อตรงๆชัดเจน แบบตรงประเด็น อะไรที่รับมาก็ไปถ่ายทอดแบบนั้นหรืออะไรที่ตั้งใจทำก็ไปทำแบบนั้น นี่คือความเป็น4178หนักแน่นชัดเจน สื่อสารแบบตรงๆตรงๆไม่มีแบบมากความ นะครับแต่ความมากมันอยู่ที่ตัวเขาอ่ะแต่หมายถึงว่าสื่ออะไรต้องชัดเจน นี่แหละความเป็น4178นะครับผม นี่คือด้านหลังนะครับถามว่าเหนื่อยไหมก็ระดับหนึ่งไม่ได้เหนื่อยมากแต่ถามว่า แต่ถ้าถามว่าถ้าแบบเลขแบบนี้ถ้าเกิดเป็นเลขที่ไม่ active แล้วมีเลขเนี้ย active ไหมไอ้นี่ชัวร์ active ขึ้นแน่นอนพอท้ายเป็น8แถมตรงกลางเป็น417พวกนี้ทำงานเป็นเลขกลุ่มทำงานทั้งนั้นอ่ะเพราะนั้น active ขึ้นเยอะครับประมาณนี้นะแล้วก็สามารถแล้วกลุ่มที่เด่นๆถ้าเป็นเรื่องแบบความหนักแน่นเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องใหญ่เรื่อง Big Project เป็นโครงการใหญ่ๆเนี่ย4178ถือว่าทำได้ดีนะครับถือว่าทำได้ดีเลยเรื่องพวกเนี้ย คือตรงเป้าอ่ะทำตามประสงค์แทบจะทุกอย่างนะครับนี่คือด้านหลัง ส่วนบุคลิกด้านหน้านะครับมีความมั่นใจ กล้าเปิดเผยกล้าแสดงตัวตนมีความแบบหน้าอาจจะดูตึงๆเครียดๆเข้มๆนิดนึงแต่ถ้าเกิดเราพูดถึงการที่เป็นหัวหน้าคนเปิดหน้าสีนี่ถือว่าโอเคนะหน้าตาผ่องใสยิ้มแย้มดีแต่ว่าเวลาจะพูดจะจาอะไรมันดูจริงจังอ่ะ <laughs> จังหวะโอกาสเจอไปเจอที่ไหนเดินเป็นคนเดินตัวแข็งๆอ่ะ เป็นคนแบบเหมือนทหารอ่ะเดินเป็นท่าทางแบบมั่นใจอย่างนั้นอ่ะเดินเป็นย่างสามขุมไม่ใช่ย่างสามขุมเด็ก เขาเรียกว่าเดินเป็นแบบดูขมักเขม้นแข็งแรงดูนิ่งๆเงียบๆอะไรเงี้ยเดินไปแบบสุขุมหน่อยประมาณนั้น มันก็เลยอาจจะเป็น ข้อด้อยในเรื่องของไอ้สายเสน่ห์สายดึงดูดนะคือบุคลิกไม่ค่อยดึงดูดอะแต่บุคลิกน่ายำเกรงซะมากกว่า <laughs> นะครับเป็นดูเหมือนพวกทหารตำรวจอะไรไปอย่างนั้นนะครับอ่ะนี่คือบุคลิกด้านหน้ากับด้านท้ายนะครับเรื่องต่อไปเรื่องเสริมนะครับพูดถึงเรื่องการเงินก่อน ถ้าพูดถึงการหาเต็ม10ผมให้8ผมให้8เพราะว่า ถามว่ามันจำนวนเยอะไหมคือเขาเป็นคนที่หาได้ตามเป้านั่นแหละแต่ก็ไม่ได้เป็นจำนวนที่เยอะมากเพราะในกลุ่มมีแค่เลข8เลขเดียวที่เป็นเลขของรายได้ใช่ไหมแต่เลขอื่นก็เป็นเลขของการทำงาน อาจจะมองได้ว่าถ้าเขาตั้งใจหางานตั้งใจทำงานจริงๆแล้วเขาอะ ตั้งใจทำงานแล้วเขาก็จะได้เงินในส่วนนั้นผมว่างานเนี่ย คือเงินมันได้มาตามงานตามจ็อบเขานะครับถ้าเป็นงานประจำงานทั่วไปเนี่ย งานรับจ้างทั่วไปเนี่ยผมว่าโอเค ถ้าเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยโอเคเลยกลุ่มนี้จัดได้ว่าถ้ายิ่งคุณขยันคุณได้ตังค์เยอะประมาณนั้น แต่ถ้าพูดถึงเรื่องการบริหารจัดการ ระวังเรื่องเดียวคือการใช้จ่ายเงินก้อนให้ระวังเพราะว่าคุณชอบแบบตูมเดียวแต่ถ้าถามว่าไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆค่าใช้จ่ายที่แบบว่า แบบที่มันไม่จำเป็นเขาไม่ค่อยใช้แต่เขาจะมีแค่แบบ สมมุติว่าเขาเก็บเพื่อจะจ่ายไปเพื่อจะจ่ายในสิ่งที่จำเป็นที่มันเป็นจำนวนเยอะๆเขาจะเป็นประมาณนั้น ผมเคยยกตัวอย่างเคสแบบนี้ถ้าเป็นเคสแบบนี้ก็ประมาณเรื่องของซื้อโทรศัพท์อย่างเงี้ย เขาจะไม่ซื้อโทรศัพท์แบบ 1,000 2,000 เขาจะซื้อเป็นแบบเครื่องแบบโอ้ iPhone หรือว่า Samsung ตัวท็อปอะไรเงี้ยก็คือซื้อทีเดียวแล้วยาวไป 4-5 ปี แล้วค่อยซื้อใหม่แต่ซื้อแบบแพงนะ อันนี้คือสิ่งที่กลุ่มเลขเนี่ยจะสื่อผมจะสื่อให้มันวิธีการใช้เงินก็จะเป็นประมาณนี้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องกับข้าวอะไรก็ กินพอประมาณ ไม่ได้ใช้เยอะไม่ได้ฟุ่มเฟือยในเรื่องของเรื่องทั่วไปแต่ว่าอาจจะแบบว่าถ้าของไหนมันต้องจ่ายก็ต้องจ่ายหนักๆอันนี้ก็แค่ระวังเรื่องนี้ก็แค่นั้นเองนะครับอ่ะนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเรื่องอ่ะลืมอีกเรื่องนึงเรื่องของความรัก ลืมไปถ้ากลุ่มเลขนี้นะครับเป็นผู้นำไม่ใช่ผู้ตามเป็นคนเลือกไม่ใช่ถูกเลือก เพราะฉะนั้นถ้าใครมีแฟนเป็นกลุ่มเลขนี้ทำใจไว้เลยว่าคุณต้องตาม <laughs> แต่ถ้าเขาเป็นผู้นำครอบครัวก็ปล่อยเข้าไปเขาแนวคิดแนวอะไรเขาจะแบบว่านำอย่างเดียวไม่ค่อยตามใครแต่ข้อดีของคนกลุ่มแบบนี้คือถ้าเขารักใครหรือว่าเปิดใจกับใครนั่นเขารักจริง จริงใจ แต่ถามว่า รักใครยากไหมยากค่อนข้างยากนะครับเพราะว่ามันต้องใช่มันต้องอย่างนี้มีเหตุผลเยอะ ถึงแม้เขาจะเป็นคนที่เปิดโอกาสให้คนทั่วไปมาพูดคุยกันเยอะก็ตามแต่ว่าเขาเป็นคนที่ประมาณว่าถ้าจะชอบใครสักคนหนึ่งอ่ะมันต้องใช่จริงๆนะครับแล้วบุคลิกเขาก็ไม่ค่อยดึงดูดด้วย เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาจะเลือกจะอะไรมันก็ต้องใช่อ่ะมันจะเสียเวลาไปกับ เพราะอาจจะเราเป็นคนเข้มๆอ่ะเนาะตึงๆเงี้ยถ้าจะไปอ่อนกับใครสักคนหนึ่งแล้วจะต้องจีบใครสักคนหนึ่งมันต้องใช้เวลานานมันต้องรายละเอียดมันต้องเยอะ นะครับความรักก็ประมาณนี้โอเคอันนี้จบจริงๆนะครับยังไงก็ ใครมีข้อสอบถามเพิ่มเติมก็ถามมาได้ channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์นะครับทางเพจครูเอกเลขพยากรณ์เพจ Facebook นะครับ หรือว่า โทรมาก็ได้ LINE ก็เบอร์เดียวกันกับที่ให้ไปด้านล่างนะครับโทรมาทักมาแชทมาแล้วก็ ต้นเดือนหน้าจะถึงแล้วสัปดาห์น่าจะสัปดาห์หน้าใช่ไหมเริ่มเรียนแล้วนะครับตอนนี้ยังไม่เต็มนะเหลืออีก2ที่นะครับใครสนใจสมัครได้นะครับสมัครได้กำลังจะเปิดสอนแล้วนะครับวันที่เริ่มวันที่4สิงหาคมนะครับน่าจะประมาณอาทิตย์หรือ2อาทิตย์เนี่ยนะครับ เริ่มเรียนแล้ว นะครับใครสนใจทักกันมาได้นะโอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Channel YouTube ครูเอกด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ